ความรักที่ไม่สามารถลืมได้ครับ มีผู้ปรึกษานะฮะหลายเคสที่คุยกับผมบอกว่า เคยมีประสบการณ์ความรักกับผู้ชายหรือผู้หญิงใครบางคนคบกันมามีวันดีๆต่อกันแต่ไปกันไม่รอดในปัจจุบันเขาก็ไปแล้วประมาณ สามสี่ เดือนขึ้นไปหรือบางคนก็อาจจะเกือบปีแต่ก็ไม่กล้าที่จะมีรักใหม่หรือ รู้สึกว่า สิ่งที่มันยังเกิดขึ้นอยู่ในใจมันฝังลึกเหลือเกินแล้วมันไม่สามารถเอาออกไปได้แล้วทำยังไงดีโค้ชหนูไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วเศร้าร้องไห้ทุกวัน แล้วเราต้องหาทางยังไงเพื่อจะปลดจากจุดนี้ออกไป ผม ผมบอกงี้นะ ผมว่าคุณบ้าละ จริงๆทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นคือเขาไปแล้วคุณเข้าใจไหมเขาไปนานแล้วเขาไปมีไปมีชีวิตของเขาแล้วแต่สิ่งที่คุณทำอยู่คืออะไรนั่งอยู่ตาโบ หัวยุ่งหน้ามันขาเซลลูไลท์ขึ้นกินแต่ขนมไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็ยังมาบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงดีโค้ชออกไปไหนไม่ได้มันคือความบ้าอย่างเดียวมันไม่สามารถอธิบายได้อย่างอื่นแล้วฮะ พูดจริงๆเคยคิดถึงตัวเองไหม ว่าทุกวันนี้เราทำอะไรอยู่ เราเดินเข้าไปตอนนี้เลยนะในขณะที่ดูคลิปผมเนี่ยเดินเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยแล้วส่องกระจกดูตัวเองดูสภาพตัวเองวันนี้ แล้วถามตัวเองว่านี่ฉันกำลังทำอะไรอยู่ ฉันผิดตรงไหนที่มาบังคับตัวฉันให้นั่งอยู่ที่เดิมแล้วไม่ยอมกินข้าวกินปลาแล้วคิดถึงแต่เรื่องเดิมๆเอาจริงๆอ่ะ เอาจริงๆอ่ะเรารู้นิสัยของคนที่ไปจากเราแล้ววันนี้ให้เขากลับมาคุณจะคบต่อ ถ้าไม่คบต่อ คำถามคือวันนี้ทำอะไร คิดยังเย็นนี้จะกินอะไรพรุ่งนี้จะทำไงให้หุ่นดีขึ้นเราจะหาเงินหาทองจะไปช้อปปิ้งทำตัวให้ฉลาดพัฒนาตัวเองเก่งขึ้นยังไงทำไมไม่คิด แต่มาคิดว่าทำไมเราถึงเอาเขาออกไปจากใจหนูไม่ได้ ผมไม่สามารถอธิบายอะไรได้เลยนอกจาก คุณอาจจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนตัวตนนะ จากคนที่โทษนะฮะคนที่บ้าอยู่เนี่ยให้กลับมาเป็นคนปกติ แล้วคิดถึงตัวเองให้มากขึ้น ที่ผมเอาประเด็นนี้มาตอบเพราะมีคอมเมนต์มี inbox มี คำถามส่งมาเยอะแยะมากมายแล้วผมเริ่มเห็นว่ามันเยอะจนเกินไป ก็เลยอยากจะมาพูดในวันนี้นะฮะ เราต้องอยู่กับตัวเราจนเราตาย เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราต้องดูแลให้ดีที่สุดก็คือตัวเราในวันนี้ เขาไม่ได้ผิดอะไร คุณไปทำให้เขามานั่งอยู่ในจุดนี้ได้ยังไงนั่นคือคำถามที่ต้องถามตัวเองวันนี้ แล้วหลังจากดูคลิปนี้เสร็จ วางแผนซะว่าจะไปทำยังไงต่อให้คนที่อยู่กับคุณตอนเนี้ย เขามีความสุขมากกว่านี้ให้ดีขึ้น เก็ตป่ะ?